พบกับช่องหรือพี่คุณนะคะวันนี้ค่ะ ก็จะมาฝากถึงคนสแปมเฟซกูเนี่ยเฟซกูเนี่ย ใครสแปมกูขอหน่อยเดี๋ยวกูจะแช่งให้สาสมสาใจเลย ถ้ากูไม่แช่งนะกูก็ถ้ากูรู้นะกูจะเอาส้นตีนไปร้อยปากกูจะเอาส้นตีนมึงอมเป็นลูกอมอม จุ๊บจุ๊บอะเดี๋ยวคอยดู นิ้วโป้ตีนกูเนี่ย แม่งที่ผ่าสแปม สแปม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  แต่ถ้าเราใช้คำหยาบนะคะก็ต้องขออภัยเพราะมันโกรธไง มันโกรธไง ซึ่งพี่เราก็ทำให้ตั้งหลายรอบสิบกว่ารอบห้าสิบกว่ารอบอะไรเยอะแยะมากมายไม่ได้เลย ไม่ได้เลย แม่งถ้าใครทำได้ก็ ก็มา เดี๋ยวเราจะมาบอกนะคะว่า อุ้ย หามาบอกแม่เหรอ ก็ ทุกคนถ้ามีทุก อย่าหาว่า อย่าอย่า ทุกคนอย่าประจานช่องเราค่ะ ถ้า ถ้า ช่องคุณล่ะ แล้วมีคนสแปมอ่ะแล้วคุณจะทำยังไง ซึ่งคุณทำก็ไม่ได้ บล็อกเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาทำไม่ได้ เออ แล้วสแปมล่ะทำยังไงก็ทำไม่ได้ คุณน่ะทำยังไงคุณก็ทำไม่ได้แล้วคุณก็จะโกรธเหมือนเรา เราเนี่ย แบบ โกรธมากโมโหมาก คุณเนี่ย ไม่อย่าประจานเลยนะถ้าเขาทำคุณมั่งล่ะ คุณจะทำยังไง ไม่ว่าคุณจะพูดคนเดียวด่าคนเดียวด่าเขาที่เขาสแปมโดยที่คุณไม่รู้คุณก็สามารถแช่งอะไรต่างๆได้มากมาย ใช่ไหม เราก็สามารถไปแช่งอะไรได้ ถ้าเราคุยคนเดียวแต่นี้เราอยากให้ทุกคนรู้นะว่า ว่าเฟซใหญ่บีเบียนั่นแหละมีคนสแปมไปแล้วเราก็จะไม่เล่นโอเคไหม แล้ว กูไม่เล่นแม่งหรอก YouTube เนี่ยกูก็ฟังได้ YouTube อ่ะชิบหายกูนั่งนอนฟังเพลงได้เลย ดูการ์ตูนดูดูหนังดูอะไรกูหลับกว่า Facebook ก็ได้เออ แม่งสเปมจังเลยสแปมใส่ คุณล่ะถ้าคุณ มีคนสแปมเฟซคุณแล้วคุณทำไม่ได้คุณก็ต้องคลิปใต้ เมนใต้คลิปสิเมนใต้คลิป แล้วถ้าคุณโดนสแปมนะคุณจะรู้สึกว่ามันจะเป็นยังไง มันโมโห ถ้าใครแบบทำได้ก็ เมนใต้คลิปนะ ให้ทำยังไงก็บอกด้วย แม่งมันทำไม่ได้อะ เดี๋ยวกูจะแช่งแม่งเลยแช่งให้สาสมสาใจ แช่ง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  ถ้ามึง จะทำอีกนะ ถ้ากูรู้นะว่ามึงอะ มึงเป็นใครอ่ะเดี๋ยวกูจะเอาส้นตีนเนี่ยไปลอยปากลอยหน้ามึง ลอยจมูกลอยอะไร แล้วกูจะเอา นิ้วหัวนิ้วโป้ ตีนอ่ะหรือว่านิ้วโป้เท้าอ่ะนั่นแหละเดี๋ยวกูจะไปให้มึงมึงอ่ะที่มึงสแปมอ่ะ ไปให้มึงอมเป็นจุ๊บจุ๊บเลยเอาไหม กูเอากูให้ได้นะไม่ว่าจะเป็นพี่ อายุ มากกว่าหรือว่าอายุน้อยกว่ายังไงกูก็ทำได้แล้วมึงสแปมหาพ่อมึงไงฮะ มึงสแปมทำไม อย่าให้กูรู้แหละว่ามึงเป็นใครอ่ะ จำไว้แหละ รู้ด้วยนะ ว่ากูไม่ใช่คนดีขนาดนั้น ขนาด ห้องเราเนี่ย ผู้ชายกูผู้หญิงเลย มีแต่ผู้หญิงกูผู้ชายแม่งผู้หญิงกล้าหาญกว่าผู้ชายผู้ชายมีตุ๊ดอ่อนแอผ่าน แม่ง แล้วกูไปพูดที่ไหน ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะอดใจไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเราขอไปแช่งกันนะคะบ๊ายบาย ง่วงกูเนี่ย